ทำไมเราถึงตื่นกลางดึก คุณเข้านอนแต่หัวค่ำ ตั้งใจเต็มที่ว่าวันนี้จะหลับให้เต็มอิ่ม แต่พอเวลาผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง คุณกลับตื่นขึ้นมากลางดึก ลืมตาขึ้นมาในความมืด แล้วก็รู้สึกว่า นี่เราตื่นทำไม บางคนตื่นแค่ไม่กี่นาที บางคนตื่นแล้วนอนไม่หลับอีกเลย แล้วคุณเคยสงสัยไหมคะว่า จริงๆ แล้วทำไมการนอนของเราถึงถูกรบกวนกลางดึกอยู่บ่อยๆ วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบแบบละเอียด ลึกซึ้ง และเข้าใจง่ายที่สุด เพราะบางทีปัญหานี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องนอน แต่มันอาจสะท้อนเรื่องที่ลึกกว่านั้นในจิตใจเราก็ได้ค่ะ ซุนซุน 1. วงจรการนอนของร่างกาย มีจังหวะที่อ่อนไหว ร่างกายของเรานอนหลับเป็นรอบๆ ค่ะ ไม่ใช่หลับยาวแบบนิ่งไปตลอดคืน เรียกว่า วงจรการนอนหลับ sleep cycle ซึ่งแต่ละรอบจะใช้เวลาประมาณ 90 นาที และในแต่ละรอบนั้นเราจะผ่านช่วงต่างๆ ทั้งหลับตื้น หลับลึก และ REM ช่วงที่ฝัน ในตอนที่เรากำลังจะเปลี่ยนรอบนอนหลับ บางคนที่ร่างกายไวต่อการกระตุ้น อาจตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว หรือแม้กระทั่งเสียงเบาๆ อุณหภูมิที่เปลี่ยน หรือแสงสลัวสลัวๆก็อาจทำให้สมองรู้สึกว่า ถึงเวลาตื่นแล้ว ซอลิแมนดิต 2. น้ำตาลในเลือดตกโดยไม่รู้ตัว อีกสาเหตุหนึ่งที่คนมักไม่ทันได้คิดถึง คือ น้ำตาลในเลือดที่ลดลงในตอนกลางคืน โดยเฉพาะคนที่กินอาหารเย็นไม่เพียงพอ กินหวานมากก่อนนอน หรือมีพฤติกรรมอดมื้อเย็น เมื่อร่างกายเริ่มเข้าสู่ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ สมองจะปลุกเราขึ้นมา เพราะมันกลัวว่า คุณจะไม่มีพลังงานเพียงพอ จึงสั่งให้ตื่น เพื่อให้คุณลุกขึ้นมาหาอะไรบางอย่างกิน แม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกหิวเลยก็ตาม เบเดมเบเดต 3. ความเครียดสะสมที่ยังตกตะกอนในหัวใจ นี่คือหนึ่งในสาเหตุที่ลึกที่สุดค่ะ ความเครียด ความกังวล หรือแม้แต่ความเศร้าเล็กๆ ที่คุณเก็บไว้ในใจ แม้คุณจะไม่ได้ร้องไห้ก่อนนอน หรือไม่ได้คิดมากอะไร แต่สมองส่วนลึกอาจยังทำงานอยู่ เวลานอน สมองเราจะทำการจัดระเบียบความรู้สึก แล้วบางครั้งความรู้สึกที่คุณพยายามหลีกเลี่ยงทั้งวัน มันจะลอยขึ้นมาในช่วงที่ทุกอย่างเงียบที่สุด แล้วนั่นแหละค่ะ สมองอาจปลุกคุณขึ้นมากลางดึก เพื่อให้คุณได้เผชิญกับมันโดยไม่รู้ตัว อิปซอน 4. การหายใจที่ไม่สมดุล ถ้าคุณเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องโพรงจมูก ภูมิแพ้หรือกรน การหายใจที่ติดขัดในช่วงหลับลึก ก็อาจกระตุ้นให้สมองปลุกคุณตื่น เพื่อให้แน่ใจว่าคุณยังหายใจได้อยู่ คนจำนวนไม่น้อยที่ตื่นขึ้นมากลางดึก โดยไม่รู้ตัวว่าต้นเหตุคือระบบทางเดินหายใจของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณรู้สึกว่าตื่นมาแล้วเหนื่อย เพลีย หรือเหมือนหายใจไม่ทั่ว โคลกุนดิส 5. แคฟเฟอีนที่คุณคิดว่าไม่น่ามีผล กาแฟตอนบ่าย ชาเขียวตอนเย็น โกโก้ที่ดูไม่มีพิษภัย แม้คุณจะดื่มตอนบ่าย3แต่แคฟเฟอีนในนั้นสามารถอยู่ในร่างกายคุณได้ถึง 6-8 ชั่วโมง บางคนอาจคิดว่าเราหลับได้ก็ไม่น่ามีปัญหา แต่จริงๆ แล้วแคฟเฟอีนอาจรบกวนช่วงหลับลึกที่เป็นช่วงสำคัญของการฟื้นฟูร่างกายทำให้คุณตื่นง่าย ตื่นถี่ หรือนอนแล้วไม่รู้สึกว่าได้นอนเลยค่ะ โจโกมึด 6. นาฬิกาชีวิตที่ยังไม่ลงจังหวะ ถ้าคุณนอนผิดเวลามาหลายวัน หรือเพิ่งเปลี่ยนเวลาเข้านอนใหม่ ร่างกายของคุณอาจยังไม่สามารถปรับตัวได้ทัน เหมือนนาฬิกาชีวิตที่ยังตั้งเวลาไม่ถูก ส่งผลให้คุณตื่นกลางดึกแม้ไม่อยากตื่น การเปลี่ยนเวลานอนบ่อยๆ ก็เหมือนกับการเดินทางข้ามประเทศในแต่ละคืน สมองของเราจะมึนและไม่รู้ว่าตอนนี้ควรจะหลับหรือควรจะตื่น ดูกุสกุส 7. เพราะใจคุณกำลังต้องการอะไรบางอย่าง บางครั้งการตื่นกลางดึกไม่ใช่เพราะร่างกาย แต่เพราะจิตใจของเราค่ะ บางคนแบกความเหนื่อย ความคาดหวัง หรือคำพูดที่บาดลึกไว้ในใจทั้งวัน กลางคืนคือเวลาที่จิตใต้สำนึกพูดกับเราเงียบๆ แล้วการตื่นนั้นอาจไม่ใช่อาการผิดปกติ แต่คือเสียงเรียกจากใจ ที่อยากให้คุณหันมาใส่ใจมันสักหน่อย การตื่นกลางดึกอาจไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่คือข้อความลับจากร่างกายและหัวใจของคุณ ถ้าคุณตื่นกลางดึกบ่อยๆ ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้คุณเหนื่อยไปไหม คุณเครียดไปหรือเปล่า คุณให้เวลากับตัวเองพอหรือยัง คุณกินอิ่มจริงไหม นอนในห้องมืดพอไหม หายใจคล่องดีหรือเปล่า เพราะทุกการตื่นกลางดึกมันมีเหตุผลซ่อนอยู่เสมอ และเมื่อคุณเริ่มใส่ใจมันทีละนิด ปรับทีละจุด คุณอาจพบว่าความหลับลึกอันสงบเงียบ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คุณควรได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ คุณคู่ควรกับการตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ด้วยหัวใจที่เบาสบาย ขอให้คืนนี้ของคุณหลับฝันดีและไม่ตื่นกลางดึกอีกเลยค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่รับฟังจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ